สวัสดีค่ะพบกับน้องผู้จ๋านะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บทเรียนในรายวิชา สังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรมสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 นะคะ สำหรับวันนี้เราก็จะเรียนกันคือเรื่องพุทธสาวกค่ะ เรื่องแรกเลยนะคะ ก็คือแบบอย่างการทำความดี และแบบอย่างการทำความดีนี้ ก็สามารถเรียนรู้ได้จาก พุทธประวัติ ชาดก เรื่องเล่า และศาสนิกชนตัวอย่างต่างๆค่ะ เพราะเหตุใดเราจึงต้องเรียนแบบอย่างการทำความดี คือเราสามารถนำแบบอย่างการทำความดี ไปใช้ในการดำเนินชีวิตของเราได้นั่นเองค่ะ พุทธศาสนิกตัวอย่าง คือผู้ที่ปฏิบัติตนตามหลักธรรมพระพุทธศาสนา ควรค่าแก่การนำมาเป็นแบบอย่างในการดำเนินชีวิต บุคคลตัวอย่างบุคคลแรกนะคะ คือพระราธะ พระราธะเดิมเป็นพราหมณ์อยู่ในเมืองราชคฤห์ แต่เมื่อแก่ตัวลงถูกลูกทอดทิ้งจึงไปอาศัยอยู่ที่วัด ต่อมาประสงค์จะบวช แต่ไม่มีใครบวชให้ จึงเสียใจจนร่างกายซูบผอม วันหนึ่ง พระพุทธเจ้าได้ทรงพระดำเนินอยู่ในพระวิหาร พระองค์ได้ทอดพระเนตรเห็นราธะพราหมณ์ มีร่างกายซูบผอม ผิวพรรณไม่ผ่องใส ตรัสถามได้ความว่า ราธะพราหมณ์อยากจะบวช แต่ไม่มีใครบวชให้ เมื่อไม่ได้บวชสมประสงค์ จึงได้เป็นเช่นนั้น พระศาสดาได้ตรัสถามพระภิกษุทั้งหลายว่า ใครระลึกถึงอุปการะของพราหมณ์ผู้นี้ได้บ้าง พระสารีบุตรทูลว่า พราหมณ์ผู้นี้เคยถวายอาหารแก่ข้าพระองค์ทัพพีหนึ่ง พระศาสดาจึงตรัสว่า ดีสารีบุตร สัตบุรุษเป็นคนกตัญญูกตเวที ถ้าอย่างนั้นสารีบุตรจงให้พราหมณ์ผู้นี้บวชเถิด ครั้นทรงอนุญาตจึงให้พระสารีบุตรบวชราธะพราหมณ์ และทรงอนุญาตให้พระสงฆ์อุปสมบทกุลบุตรด้วยวิธีญัตติจตุถกรรม จึงถือว่าราธะพราหมณ์ได้อุปสมบทด้วยวิธีนี้เป็นบุคคลแรก พระราธะได้เที่ยวจาริกไปกับพระสารีบุตร ไม่นานก็ได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์ ต่อมาพระสารีบุตรมาเฝ้าพระบรมศาสดา พระองค์ตรัสถามถึงพระราธะว่าเป็นอย่างไรบ้าง พระสารีบุตรกราบทูลว่า เป็นคนว่านอนสอนง่าย เมื่อแนะนำสั่งสอนว่า สิ่งนี้ควรทำสิ่งนั้นไม่ควรทำ ท่านจงทำอย่างนี้อย่าทำอย่างนั้น พระราธะไม่เคยโกรธเลย พระบรมศาสดาตรัสสอนให้ภิกษุทั้งหลาย จงถือเอาเป็นตัวอย่างว่า พวกท่านทั้งหลายจงเป็นผู้ว่านอนสอนง่าย อย่างราธะ เมื่ออาจารย์ชี้โทษและสั่งสอน ก็อย่าถือโกรธ ควรคบแต่บัณฑิต เพราะการคบบัณฑิตเป็นคุณอันประเสริฐ ไม่มีโทษเลย และทรงยกย่องพระราธะว่า เป็นผู้เลิศกว่าภิกษุทั้งหลาย ในการรู้แจ่มแจ้งในพระธรรมเทศนา
คุณธรรมที่ได้จากเรื่องนี้คือ ผู้ที่เป็นลูกศิษย์ควรว่านอนสอนง่าย ไม่ถือโกรธอาจารย์ ผู้ที่ตักเตือนสั่งสอน และการคบบัณฑิตคือคุณอันประเสริฐ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับวันนี้ได้ความรู้และสนุกกันเยอะเลยใช่ไหมคะ สำหรับใครที่ดู EP 1 จบแล้ว ก็อย่าลืมไปดู EP 2 กันด้วยนะคะ น้องฟูจิจะใส่ลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปค่ะสำหรับวันนี้น้องฟูจิก็ขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณที่ติดตามและรับชมนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย